สวัสดี
เฮ้สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ
พี่ไม่ต้องตอบนะ
นี่กับฟัด GTE 59 คนเดิมนะจ๊ะ เพิ่มเติมคือน้องแมวมาเล่นด้วย เอาให้ล่วง
อะไร
งง กูอัดคลิปไปดิ
อ้าวเหรอ พี่อยู่ไหนอะ
ทำไม อยู่นี่วิ่งอยู่เนี่ย skin เดิมนะจ๊ะ เนี่ยน้องแมวเนี่ยกระโดดเอา
มั่วหนูไม่อยู่ฝั่งนั้นหนูอยู่ตรงนี้ นี่ข้างหลัง
ลากไก่
เอา
<laughs>
ลักก่อน
อีก10 วิกำลังจะเริ่มเกมนะครับวันนี้กันเซิร์ฟของเซ็กซินนะครับผม อันนี้เกมเบสบอล
2 1 ตูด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 ต
แป๊บนึงนะ ขอูลดเสียง
ด ตูดอ๋อด่านนี้เคยเล่น ลักกี้ตรงนี้ ลักกี้ลักกี้ อ้าวลักกี้อยู่ไหน นี่คือหลุม เร็วๆ พี่เราเร็วรีบตอบบล็อก ลักกี้เราอ่ะปกติลักกี้จะอยู่ตรงเนี้ย
มีอยู่10 บล็อก
พี่บ้านเลย อ่ะเดี๋ยวส่งต่อส่งต่อเลยพี่
เหล็กอยู่ไหนวะ เยี่ยม ต่อบล็อกเร็วๆแม่เร็ว
ต่อสิครับรออะไร
ไมค์ครับนะ
24 บล็อกพอไหมเนี่
เล่นไมค์ครับอยู่เนี่ย
ย
ก็เนี่ยตอนนี้ก็เล่นไมค์ครับอยู่เนี่ย เสกสินลุงมึงถามอะไร
อะไรพี่
ไม่ไอ้นี่มันทักเซิร์ฟอะไรเซิร์ฟเราเซิร์ฟอะไร เซิร์ฟเสกสิน เฮ้ยเอาเหล็กมาไอ้สัตว์แม่งปล้นเหล็กต่อหน้าต่อตา
พี่จะถึงแล้วอีกนิดเดียวฝั่งหนูยังไม่ได้ตอบมาสักนิดเลย
ไม่เลย ไม่เอาอัดอยู่
พี่ฮาร์จะถึงแล้ว
โอเคไปต่อแล้วไปต่อแล้วแม่แป๊บนึง
เร็วๆเลยเร็วๆด่วนเลยซื้อดาบแล้ว พี่เรามันจะถึงแล้ว เราไหลตูดให้ นี่เอาไปกลับไปกลับไปกลับไป ล่วงไปดิครับพี่พัดเก็บให้หมดทองอะไรเก็บให้หมด
แม่แลกไปกลับไปแลกคลิป pickaxe มาก่อนเร็ว
ด้วย เดี๋ยวขุดบล็อกที่3เรามีพลังสามัคคี
สามัคคีคือพลังกระมังคือคมจำไว้นะโยมโคคือเรียบร้อยเสร็จกูหมดเลย
สามัคคีคือพังสามัคคังคือดี ว่าลักกี้อ้าเกือบล่วง ตึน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 
แม่กันไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาแป๊บนึงเดี๋ยวไปแลก
ไม่พี่เอาดาบไป
ไม่เดี๋ยวพี่จะไปแลกธนู
อ๋อ มาสิข้าจะเตรียมให้ สามัคคีคือพังสามัคคังคือดี
GWP สงสัยตอนนี้น่าจะวีนนะแจ๊
ไม่มาเจ๊
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยออกมา จะเอาพี่เร็วๆ
นั่นแหละ
พี่เอามาให้หนูเอามาให้หนูเร็ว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 นั่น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 
มาไอ้เชี่ยเกือบร่วง
มันสวนแล้วไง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  นั่นไงเรียบร้อย
เรียบร้อยโอเค
ใครตาย
เดี๋ย วยืมแม่กับมันสองคนนี่แหละตาย กูยืนตรงนี้แหละใครมาล่วงหมด
ล่อเลยจัดล่อเลย
แม่แลก pickaxe มาก่อนอุ้ยเชี่ยเกือบตาย
ได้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 เดี๋ยวเอา pickaxe ให้ pickaxe ยูนี่ชูดาดาดามาแล้วจ้า pickaxe
เชี่ยนุ่มมาขุด lucky block ใกล้ๆระเบิดตู้มเกือบตาย
มาแล้วจ้า
ตั้งป้อมแม่งเลย
ขุดออกขุดออก
ตั้งป้อมตรงนี้ อะไรเล่า
ไม่ต้องตั้ง
ต่อยแม่งเลยเดี๋ยว
ออกให้หมด เฮ้ยขอบ้างดิ
ไม่ให้ ไปแล้วกลับฐานดีกว่า
โอ้ยติดไฟ โอ้ยรองเท้าเหล็กรองเท้าเหล็กรองเท้าพี่พัดมายิงธนู
เดี๋ยวเด้
พี่พัดเร็วๆก่อนที่มันจะคุมกลาง หนูก็ติดไฟไม่หายว่ะ เร็วๆเฮ้ยยืนเป็นรอยแบนอยู่นั่นแหละ เอามาให้เอาธนูมา เร็ว ไปยิงเลย ยศอะไรนี้ ยาฮูยะ ไปยิงธนูเลย เดี๋ยวอยู่ฐานให้ เก็บมาฝากด้วย พี่พัดเก็บของมาฝากด้วย
เอาไปแล้วครับเพื่อนเราวิ่งไปแล้วนะครับผม ซับสิครับรอเฮียอะไรเราซับ
วิ่งไปไหน
มันไปบุกกัน ซับสิครับผม
เพื่อนพี่ค่อนข้างโหดนิดนึง พี่พัดเร็วธนูได้ยังเนี่ย มีอาหารป่ะ
มี
เอามาลงดิ ขอบ้างขอบ้าง จะเอาอาหาร ยาฮูยาฮู เก็บเก็บเก็บพี่พัดยิงธนู
เฮ้ยแม่อย่าบัง <laughs> มึงอย่ามาขุดหลังกูได้เปล่าไอ้สัตว์กูเสียว เนี่ยจะบุกได้เลยนะเนี่ยแม่
ไม่เอาใจเย็น
ไปไหมเนี่ยดูนี่ดิดูนี่ดิแม่หันหลังมาดิ
ต้องการ อุ้ยเอาไปหมดเลยบล็อกเอามาเอาบล็อกมาเอามาให้หมดเอามาให้ครบบล็อกหิน
บล็อกอะไร
Ender หิน Ender กับบล็อกทรายธรรมดา64ชุดอะของหนู หนูส่งได้นะโอ้ยไหลไปไหนแล้วล่ะ พี่พัดอยากคุมทองคนเดียวดิ ขอ5ก้อน พี่พัดคอยเก็บเพชรไปซื้อไอ้นี่แล้วก็คุมฐาน อย่าดูโอ้ฟังจริงเชียส ต้องตะลุยดินแดนกลับบ้าน ไม่มีใครที่จะช่วย นายสติ๊กมา พี่พัดเก็บทองมาฝากหน่อยไม่ต้องฝากแล้ว
อุ้ยเหี้ยเกือบตาย
อุ้ย ใครบึ้ม พี่ลงไม่ใช่หนู เก็บเพชรมาคุมฐาน
จะไปบุกและขอสเต็งหน่อย
ไม่ให้
speed 2
เอ้ยพี่มีคนเก็บทองให้ด้วยเว้ย
strength 2เยี่ยม ก็อาหารตั้งนี่ แล้วก็ pickaxe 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 อยู่ไหนวะ เอา speed มาด้วย pickaxe มา
อย่ามาต่ออย่ามาต่อ โอ้ยติดไฟซ้ำสามรอบสามรอบแล้วเนี่ยไฟเนี่ย พี่พัดฝากท้องหน่อยเร็วจะตายแล้ว มาเอามา
ในกล่อง
เฮ้ 19 ก้อนนะเอามากับทอง32 ก้อน
ในกล่องอะ
เอามา
แล้วมึงอยู่ไหนเล่า ไหนมึงอะเอามาเอามาไหน
ก็ที่หนูให้พี่ไปตรงนั้นไงทองกับเพชรอ่ะ
รู้มึงอะอยู่ไหนตัวมึงอะ
อยู่เนี่ย
ไหนวะ
ข้างล่างเนี่ย เอาไปไหนอีกอะไปเก็บเลยอีกอ้อม
ไหนวะ
เนี่ย
เอ้ยพูดจริงๆไม่เห็นนะเว้ยอากูโยนมั่วๆนะข้างหน้าใช่ไหม อยู่ข้างหน้าใช่ไหมเอาไป
เออเนี่ยโดนด้วยถูกด้วย
ทำไมมันไม่เห็นตัววะ
เพชรเอ้ยทองเอ้ยแล้วเพชรหนูอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย เอา
ใส่ไปในกล่องอะลองดู
มีแต่ที่ไหน Ender Chest ก็ไม่มี
ก็อยู่ในกล่อง Ender Chest อะ
In the New York
จะไปบุกและ ลาก่อย เรื่องแรกอาหารเพิ่มหน่อยดีกว่า
เฮ้เฮ้มีธนูไฟแล้วมีธนู เอากระไดมอนมาจากไหนกระไดมอน In the New York มากลางแล้วรีบวิ่งเก็บให้หมด จะเอา
เฮ้ยเพื่อนไปว่ะเพื่อน เพื่อนใจเว้ย
ใครไม่มีธนูวะ ช่วยด้วยโดนยิงธนู มันถามว่าเอากอดไดมอนด์มาจากไหน
ใครถาม
And the New York อ้าวทำไม NPC บัก พี่พัด NPC บัก
เอาเป็นแบบนี้อีกแล้ว
What วิ่งวิ่งวิ่งเอ๋จ็อกกิ้งจ็อกกิ้ง เดิน อยู่ไหนวะ พี่พัดวิ่งหนีหนูไปไหน ตืดตืดตืดมาเข้าเกมได้แล้ว อยากเล่น candy อ่ะ อยากเล่นด่าน candy Candies รีเศษรีเศษ What the fucking is at the fuck sake
เดี๋ยวเริ่มเกมแล้วค่อยมา ต่อต่อต่อ ไปเลย ครับผม
มาเล่นเบสเถอะ
จิงรอดฟิจิงรอดโอ้โหไอสัตว์แม่งเอาฟิจิงรอดกู
Everybody พี่พัดตอนเท่าไหร่อ่ะ พี่พัดพี่ตอนเท่าไหร่
อะไร อะไร อะไรเติมเท่าไหร่
พี่เติมยุทธการเดียนเท่าไหร่
300
300
เออ
ราบ
กำลังจะบอกเลยว่ายังไม่มีใครตาย ยังไม่พร้อมสู้นะ
เอ้าแม่ครับบักเฉย ไม่อยากเล่นแม่ครับแล้ว เดี๋ยวแป๊บ
วินวิน จีจีครับท่านผู้ชมครับผมจีจี โจ อ๋อ โอ้โหย วินวิน นี่ผมบอกว่าก่อนสำหรับใครที่แบบไม่รู้เรื่องนะ Ender Pearl เนี่ยพอถึงแบบ ตรงที่เราโดนเรียกอ่ะมันจะไม่สามารถใช้ได้แล้วนะ ถ้าได้แล้วรีบรีบใช้ไปเลยนะไม่งั้นก็เสียเปล่า ที่อุตส่าห์แบกมาทั้งนาน เยอะไว้เลย เดี๋ยวมันจะเรียกกันตรงนี้จำได้ รูดของไปก่อน มีอย่างเดียวที่จะแพ้คือโดนลุมกับโดนโปร ไอ้เหี้ย แม่งไก่ว่ะเล่นกันแบบเนี้ย เออจบ ทำไมมันให้หายตัวกันจังเลยวะ พอจบคลิปไปแล้วนะครับขอบคุณที่รับชมนะฝากกดไลค์นะครับผม ถ้าชอบนะฝากกดไลค์นะครับชอบมากๆฝากกดซับนะครับผมก็ฝาก ทุกอย่างไว้นะจุดนี้ด้วยนะครับผม
เรียนนี่มัน
เออคุณดีเรียสัตว์ไม่ใช่ไล่สัตว์